นี่ก็จะเป็นศูนย์ประสานงานบ้านท่าล้งนะครับ ก็เป็นศาลาโล่งๆนะ ก็มาขออาศัยนอนนอนพักได้นะ ติดริมโขงเลย ยังไงต้องต้องขอ ผู้ใหญ่บ้านก่อนนะฮะ อ่าช่วงออกพรรษาสิบห้าค่ำ มีบั้งไฟพญานาคด้วยอ่า เผื่อใครสนใจอยากมาดูบั้งไฟพญานาคที่อุบลนะครับ บรรยากาศนะหมอกฝนนะฝั่งลาวนะฮะ มีแม่น้ำโขงขั้นนะครับ นี่จากบ้านท่าล้งนะ ช่วงเช้าๆนะชาวบ้านก็จะไปยามเบ็ดยามมองนะฮะ มีพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ เรือนะครับจอดไว้ก็จะมี คล้ายๆเป็นเสา ไม้ไผ่นะครับคอยผูกเรือหัวท้ายไว้ ที่เห็น บริเวณอาคารนั้นก็ เป็นบริเวณวัด ภูเขาวงนะครับ ที่เรามาขอพักเมื่อคืนนี้นะฮะ ตรงวัดภูเขาวงก็จะมีลำห้วยสายหนึ่งนะออกไหลออกมา สู่แม่น้ำโขงนะครับ นี่ก็เรียกว่า ปากห้วยนะฮะเป็นแม่น้ำสองสีเลยนะอ่าแม่น้ำสองสี <laughs> คือโกโก้ โกโก้เข้มกับโกโก้อ่อน สุดทางเดินนะครับ จากบ้านท่าล้งนะฮะ เดินมาทางด้านซ้ายมือนะสุดทางเดินก็จะมีทางเดินลง หาดทรายด้านล่างนะ อันนี้ก็จะเป็นปากลำห้วยนะฮะ ขวามือตรงนี้เอ้ยซ้ายมืออ่ะซ้ายมือจะเป็น ห้วยที่ออกมาจาก วัดนะฮะ ฝั่งขวานี่ เจอเจอฝั่งขวาตรงนี้ก็คือแม่น้ำโขงนะแล้วก็ฝั่งลาว น้องเบลนะครับ อันนี้คนบ้านท่าล้งนะครับถ้ามา ผาโศกก็ติดต่อได้นะอันนี้น้องไป เอ่อไปจับปลามานะฮะ ได้ไม่เยอะครับไม่เยอะได้พอกินเอง <laughs> เดี๋ยวจอดเรือก่อนนะ บรรยากาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลำห้วยนะ ที่ออกมาจาก หมู่บ้านท่าล้งนะครับ เรียกว่าปากห้วยนะ ก็จะมาประจบกับแม่น้ำโขงนะเป็นสองสีนะเห็นไหมครับสองสี คือสีเข้มกับสีอ่อน โกโก้นะ ออกมาแม่น้ำโขงนะครับตรงนี้ อันนี้ก็พระเอกหมอลำนะครับ บ้านตาลสุม <laughs> บรรยากาศยามเช้านะครับเมื่อคืนนี้ ช่วงนี้พายุเข้า ก็จะเมฆครึ้มๆหน่อย นะ ตรงนี้ช่วงหน้าแล้งนะครับก็จะมีหาดทรายนะ ลงไปอีกเยอะเลยนะ กางเต็นท์ได้นะครับ อันนี้เช้าๆชาวบ้านเวลาหาปลาเสร็จนะครับก็ จะเข้าตรงลำห้วยนี้นะครับ แล้วก็จอดเรือ ส่วนมากก็ไปหาปลาโน่แต่เช้ามืดนะครับ สายๆก็ไม่เชิงหรอกครับประมาณสักเจ็ดโมงก็ทยอยกลับกันละ อันนี้ก็จะเป็นปากลำห้วยนะฮะ ไหลออกแม่น้ำโขง